การโอนย้ายคำขอของ Maker สิทธิ์ในการโอนย้ายคำขอของ Maker จะเป็น Super Checker หรือ Checker ก็ได้ค่ะ โดยสามารถโอนย้ายคำขอของ Maker ได้ทุกประเภทคำขอ และทุกสถานะคำขอ ยกเว้นสถานะลบคำขอค่ะ โดยหลังจากที่ Maker ได้มีการบันทึกคำขอ ไปจนกระทั่งเจ้าพนักงานทะเบียนอนุมัติคำขอ โดย Super Checker สามารถโอนย้ายคำขอของ Maker ต่างสาขาได้ค่ะ ให้ Super Checker ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ เลือกเมนูย่อย ตรวจสอบคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ โดย Checker ค่ะ Super Checker จะสามารถโอนย้ายคำขอได้ทั้ง Maker และ Checker ค่ะ กรณีโอนย้ายคำขอของ Maker โดยคลิกค้นหาคำขอที่ต้องการโอนย้ายคำขอของ Maker ไปที่คอลัมน์วันที่ทำคำขอ slash ผู้บันทึกคำขอ นำเมาส์คลิกที่ผู้ทำคำขอ คลิกที่เปลี่ยนผู้รับผิดชอบ เลือกผู้รับผิดชอบคำขอที่ต้องการโอนย้ายค่ะ โดยคลิกค้นหา ระบบจะแสดงรายการผู้รับผิดชอบคำขอ หรือสามารถค้นหาได้จาก รหัส ชื่อ นามสกุล ของผู้รับผิดชอบคำขอก็ได้ค่ะ จากนั้นนำเมาส์คลิกที่ชื่อผู้รับผิดชอบคำขอ ที่ต้องการจะเปลี่ยน และระบบจะเปลี่ยนชื่อผู้ทำคำขอให้อัตโนมัติค่ะ กรณีโอนย้ายคำขอของ Checker โดยคลิกค้นหาคำขอที่ต้องการโอนย้ายคำขอของ Checker ไปที่คอลัมน์ผู้ตรวจสอบ นำเมาส์คลิกที่ผู้ตรวจสอบคำขอ คลิกที่เปลี่ยนผู้รับผิดชอบ เลือกผู้ตรวจสอบคำขอที่ต้องการโอนย้ายค่ะ โดยคลิกค้นหาระบบจะแสดงรายการผู้ตรวจสอบคำขอ หรือสามารถค้นหาได้จาก รหัส ชื่อ นามสกุล ของผู้ตรวจสอบคำขอก็ได้ค่ะ จากนั้นนำเมาส์คลิกที่ชื่อผู้ตรวจสอบคำขอที่ต้องการจะเปลี่ยน และระบบจะเปลี่ยนชื่อผู้ตรวจสอบคำขอให้อัตโนมัติค่ะ Checker โอนย้ายคำขอของ Maker เฉพาะสาขาที่ตนดูแลเท่านั้น และ Checker ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ คลิกเมนู จดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ เลือกเมนูย่อย ตรวจสอบคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ โดย Checker ค่ะ Checker สามารถโอนย้ายคำขอของ Maker ได้ โดยคลิกที่ค้นหาคำขอที่ต้องการโอนย้ายคำขอของ Maker ไปที่คอลัมน์วันที่ทำคำขอ slash ผู้บันทึกคำขอ นำเมาส์คลิกที่ผู้ทำคำขอ คลิกที่เปลี่ยนผู้รับผิดชอบ เลือกผู้รับผิดชอบคำขอที่ต้องการโอนย้ายค่ะ โดยคลิกค้นหา ระบบจะแสดงรายการผู้รับผิดชอบคำขอ หรือสามารถค้นหาได้จาก รหัส ชื่อ นามสกุลของผู้รับผิดชอบคำขอก็ได้ค่ะ จากนั้นนำเมาส์คลิกที่ชื่อผู้รับผิดชอบคำขอที่ต้องการจะเปลี่ยน และระบบจะเปลี่ยนชื่อผู้ทำคำขอให้อัตโนมัติค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการโอนย้ายคำขอของ Maker ค่ะ